เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะฮะ อยู่กับผม SatoKunz กับเกม Anime Adventure หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเล่นกันนะฮะ แล้วเราก็จะ ผสมตัวเพราะเรามี gem อยู่ 210 gem เนาะ โอ้ก็มีเรนโงคุนะ ที่เอามาลงสต็อก มาดูกันว่าเราจะ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เราสุ่มได้ทีละตัวใช่ปะ มาแรกมาเปิดมาแรกก็เราก็ได้ epic เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเลยเนาะ ตูม เราได้ rare นะฮะ ยูบาคาระ ยูบา อะไรสักอย่างนี่แหละ นะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลย สองรอบสุดท้าย เราได้ซันเจนะฮะ <laughs> โอเค ตูม เราได้ยูเอยูบา ยูลา ยูลาการะอีกแล้ว โอเค ก็หมดกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เจ้า อ๋อ อันนี้เพนะ ฟรี ไอ้ไทม์ไอ้นี่ฟรีเจมด้วย อ๋อ น่าจะเป็นจุด AFK แล้วมั้ง เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า อ่ะ แล้วทีนี้เราก็กด select ไปเลยเนาะ แล้วก็ start ไปเลย เพราะเราไม่มีเพื่อนเราก็ไปคนเดียวเนาะ ได้เน็ตนาเมก โอเค เรามาเป็นที่เรียบร้อยละ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรา โอเค กด in start เลยเนาะ โอเค แล้วก็กด เอาไปเลยนะ เรียบร้อย ตูม เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ เป็นตัวตีแอร์สินะ อ่ะ โอ้ วงกว้างเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ค่อยได้ดูเจ้าอนิเมะมากอะไรขนาดนั้น เราเวฟอันนี้ละ เรามีตังพอที่จะอัปเกรด กดอัปเกรดเข้าไป โดนซันจิตีตาย บอสมาแล้ว เราว่าไม่น่าไหวกับบอสว่ะท่านผู้ชม หรืออาจจะไหวก็ได้นะ เพราะว่าเรามีตัวตั้ง epic แล้วเรามีตัวแอร์ตั้ง 2-3 ตัวเนี่ย เนี่ยดูดิ เอ้ย ไหวปะเนี่ย กลายเป็นร่าง EVO เรียบร้อยแล้ว แล้วว่าเราไม่น่าไหวว่ะท่านผู้ชม เอาไงดี โอ้ ไม่น่าไหวแล้วแหละ โอ้ไหวป่ะเนี่ย ไม่ไหวท่านผู้ชม นี่เลย แพ้ไหมน่ะ โอ้ ไม่ไหวละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวท่านผู้ชม นี่ ตีไปเลย2ตัว หวังว่าระยะน่าจะถึงอยู่ แต่ว่า เอ้ย ถึงไหม ถึงไหม โอ้ แพ้ เดี๋ยว ขายได้ปะ ขายได้อยู่ปะ ทันอยู่ปะ เฮ้ย ไม่ทันเหรอ เอ้ย ทันอยู่ปะน่ะ เอ้ย ทัน ท่านผู้ชมทัน ตายซะ นี่ เรียบร้อยฮะ โอ้ คิดว่าเริ่มมาจะแพ้ซะ เราไม่ได้อยากจะนั่นน่ะ กดสตาร์ทไปเลย ให้คนมันออกไปก็คือเราอาจ จะเล่นจะลงคนเดียวก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกดสตาร์ท เราแพ้ขาดเลย แพ้ฮะ แต่ยังไงก็ได้ XP อยู่ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเหมือนกันนะสำหรับแมป Anime Adventure หรือเปล่า โอเค แล้วก็ แพ้ไปอย่างราบคาบแล้วฮะ ตาแรกก็เกือบแพ้แล้ว ตานี้ก็ดันมาแพ้ แย่แล้ว โอเค ท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ เกมนี้หนุกนะ ไปเล่นกันได้